ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา แนะนำ สินค้านะครับเป็นไมโครโฟนนะครับ ยี่ห้อ LENSGO นะครับยี่ห้อ LENSGO รุ่น LWM สามหนึ่งแปด ซี นะครับ เป็นไมค์ไร้สายนะครับตัวนี้ จะมีสองสีนะครับจะมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับตอนนี้แกะออกมาแล้วนะครับ อยู่ในกล่องก็จะมีทั้งหมดนะครับจะมีตัวไมค์หนึ่ง นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับตัวนี้เป็นตัวส่งหนึ่งตัว นะครับแล้วก็จะมีตัวรับหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็ติดที่กล้องหรือมือถือนะครับ อันนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับดึงออกมาได้เลยครับดึงมาได้เลยติดตัวกล้องก็อันนี้ตัวนี้ ถ้าเป็นโทรศัพท์เราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ มันจะแถมตัวโทรศัพท์มาให้ด้วยครับตัวนี้ติดโทรศัพท์แปะกับโทรศัพท์ได้เลย นี่เป็นแม่เหล็กนะครับแกะตรง เทปนี้ออกไอ้ตรงกาวสองด้านนี้ออกก็ติดกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดกับกล้องนะครับสองตัว แล้วก็จะมี ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำจะมีตัวหนีบไมลาวาเลียนะครับมีไมลาวาเลียมาให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำมีขนแมวติดกับตัว ไม้นะครับหนึ่งอันครับแล้วก็จะมีสายชาร์จสองอันเป็น ยู เอส บี เป็นไมโครนะครับ ยู เอส บี เป็นไมโครไม่ได้เป็น Type C นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีสายมาให้สองสายอันนี้ก็จะเป็นเสียบ กล้องกับไมค์นะครับเป็น ที อาร์ เอส ส่วนตัวนี้จะเป็นเสียบโทรศัพท์กับไมค์แต่ตัวนี้แปลกตรงที่ว่ามันเป็น ที อาร์ อาร์ เอส ทั้งสองทั้งสองข้างนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็น ที อาร์ เอส หนึ่งข้างแล้วก็ ที อาร์ เอส หนึ่งข้างแต่ตัวนี้มันให้มาเหมือนกันเด๊ะเลย แต่ก็ใช้ได้นะครับลองแล้วใช้ได้ แต่ก็ใช้กับ มือถือ ที่เป็น สามจุดห้า ถ้าเป็น Type C Lightning ก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับ ตัวนี้จะส่งได้อยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับระยะไกล สามสิบถึงห้าสิบ เมตรประมาณนี้ ลองแล้วนะครับถ้าอยู่ระยะไกลสามสิบ เมตรอย่างเงี้ยถ้าหันหลังเนี่ยเสียงจะขาดนะครับมันไม่เป็นยี่ห้อไหนก็ขาดนะครับเพราะว่า สัญญาณมันจะผ่านตัวเราไม่ได้ต้องใช้เป็นไมค์ ลาวาเลียนี่นะครับเสียบแล้วก็เอาไมค์เนี่ยไปอยู่ด้านข้างเราไปเสียบด้านข้างเราก็ใช้สาย ที่ขึ้นมาที่ปกเสื้อเราเสียงก็จะชัดเจนนะครับเวลาหันหลังเข้าไมค์อยู่ด้านข้างนะครับผม ถ้าเลยห้าสิบเมตรไปเสียงก็จะขาดขาดนะครับอยู่ประมาณนี้สามสิบไม่เกินห้าสิบเมตรนะครับผม เป็นไมค์ลาวาเลีย ที่ให้มาด้วยนี่ก็ ใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะครับไมค์ลาวาเลียเหมือนกันหมดนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับมีสองสีครับขาวกับดำนะครับผม เป็นรุ่น LWM สามหนึ่งแปด ซี ครับยี่ห้อ LENSGO นะครับผม เป็นไมค์ตัวใหม่ราคาประหยัดนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับผม ไมค์ LENGO Wireless รุ่น LWM สามหนึ่งแปด ซี ครับผมสวัสดีครับ